จีมีคำแนะนำยังไงบ้าง
คือเริ่มแรกเลยเนาะเออสำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มเกษียณเนาะนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยต้องเตรียมทัศนคติตัวเองเตรียม mindset ตัวเองก่อนยอมรับกับความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานยังต้องตื่นเช้าไปทำงานอยู่เลยอะวันนี้ฉันมี
ค่ะ อืม
เออ
เวลาเยอะขึ้นแบบคนเราอะพอเกษียณมาจะรู้สึกว่าพอได้รับเงินก้อนมาเนี่ยนะคะจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเยอะอะ
ค่ะ
อืม
เออแล้วพอมันเงินมันเยอะฉันก็อยากจะแบบว่าใช้ชีวิตบ้าง
จับจ่าย
นะคะหรือจับจ่าย
เออเออเออ
ซื้อรถใหม่ซื้อราบ้านใหม่หรือว่าเอาให้ลูกให้หลานต้องอย่าลืมว่าเงินก้อนนี้ที่เรามองว่ามันเยอะเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันใช้อีกต้องหล่อเลี้ยงเราไปจนถึงแบบยี่สิบสามสิบปีเลยนะ
อืม
แล้วยิ่งสมัยนี้เนี่ยคนมีอายุยืนยืนยาวมากขึ้นเยอะเลยอะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจีบิวอืม
ค่ะ อ่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นซีซั่นของเกษียณนะที่เราจะมาพูดคุยกัน เพราะว่าปกติเนี่ยถ้า อ่า ปีงบประมาณหรือคนเกษียณในเดือนตุลาคมใช่ไหมคุณจีพี่การก็หนึ่งตุลาคมเนี่ยเอาเป็นว่าเราก็จะจากชีวิตทำงาน
อืม
ยี่สิบสามสิบ ปีอันนี้จะเป็นชีวิตที่อาจจะไม่ได้ไปทำงานละถ้าใครเกษียณอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ อ่า
ใช่วันนี้ชวนจีมาคุยเรื่องนี้ไงเพราะว่า
ค่ะ อืม
เห็นเข้ากับช่วงสถานการณ์พอดีจริงๆเนี่ยจริงๆตอนแรกตั้งใจจะคุยเรื่องอะไรรู้ป่ะเพราะว่าจีเป็นเป็นคุณแม่ที่แบบลูกวัยรุ่นใช่ไหมเรายังอยากอยากจะ
ค่ะ
continue เรื่องนี้แต่ว่าขั้นก่อนขั้นก่อนเอาเรื่องนี้ก่อน
อืม ค่ะ
คุณแม่คุณแม่มาคุยเรื่องนี้ก่อน
อืม
เปลี่ยนก่อน
ค่ะ
ซึ่งเห็นไหมนักวางแผนการเงินเขาจะคุยได้ทุกเรื่องอยู่แล้วมีคำแนะนำยังไงดีจิสำหรับคนที่เนี่ยอยู่ในจุดนี้แล้วแล้วบางคนอาจจะเตรียมตัวมาก่อนหรือบางคนอาจจะแบบชะล่าใจไม่ได้เตรียมตัวจิมีคำแนะนำยังไงบ้าง
อืม
คือเริ่มแรกเลยเนาะเออสำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มเกษียณเนาะนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยต้องเตรียมทัศนคติตัวเองเตรียม mindset ตัวเองก่อนยอมรับกับความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานยังต้องตื่นเช้าไปทำงานอยู่เลยอะวันนี้ฉันมี
ค่ะ อืม
เออ
เวลาเยอะขึ้นแบบเยอะเลยอะเนาะ
อืม
ค่ะแล้วอันถัดมาเนี่ยคือเขาก็จะเอ่อเตรียมรับด้วยว่ารายได้ต่างๆที่โดยเฉพาะเงินเดือนหรือเงินรายได้ประจำอะที่มันเคยเข้ามามันจะไม่มีอีกแล้ว
ค่ะ
นะคะค่ะแล้วก็ต้องยอมรับด้วยว่าเออพอช่วงที่พอคนเกษียณแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเงินก้อนที่คนเขาจะได้รับเนาะถ้าข้าราชการเนี่ยก็จะได้รับบำเหน็จหรือว่าเอ่อกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือว่าพวกกองทุนภาษีทั้งหลายแหละที่เฝ้าสะสมกันมาเนี่ยค่ะจะบริหารยังไงนะคะเพื่อให้มันตอบรับกับว่าโอเคเนี่ยเพราะว่ามันจะเป็นแหล่งรายได้ของเขาอะซึ่งเป็นของเขาเองแล้วเขาจะทำยังไงให้มันสามารถทำให้เขามีชีวิตอยู่ได้และอยู่อย่างมีความสุขได้ยาวนานที่สุด
อืม อืม อืม
อืม
อันนี้คือเขาต้องต้องต้องแบบต้องยอมรับตรงตรงส่วนนี้ก่อนนะ
ค่ะ
ยอมรับความเปลี่ยนแปลง
อา เพราะว่าอันนี้คือหลายคนอาจจะมีการเตรียมใจหรือรู้อยู่แล้ว
ถูกต้อง
แต่พอมาก้าวเข้าสู่ช่วงเวลานั้นมาถึงจริงๆเนี่ย แน่นอนมันจะมีสภาพสภาวะจิตใจที่อาจจะไม่คุ้นชินได้เนาะคุณ
เขาเรียก โหวงโหวงไหมบิวใช้คำว่าโหวงโหวงได้ไหม
ใช่ไหมเออ ใช่ หรือแม้กระทั่งบางคนบิวเคยฟังผู้ที่เกษียณบางคนเนี่ย ความเคยชินเนี่ยนะคะ วันแรกของการไม่ไปทำงาน ตื่นเช้ามายังตื่นเช้าจะไปทำงานแบบเตรียมตัวจะไปทำงานเลย พี่การ
เออเออ
อ่า บางคนเป็นอย่างนั้นนะคะ ค่ะ
ใช่ต้อง
คือคือค่ะ
อ่าจี้ก่อนจี้ก่อน
คือแค่จะบอกว่าคือจริงๆแล้วบางทีอ่ะเดี๋ยวนี้คนหกสิบอ่ะสุขภาพร่างกายยังแข็งแรงอยู่นะโหสมองก็ยังดีอยู่จริงๆแล้วเนี่ยคือไม่ใช่ว่าเออฉันไม่ต้องทำงานประจำแต่ว่าฉันยังทำสามารถทำอะไรเอออาชีพเสริมอะไรต่างๆได้นะคะอย่าเพิ่งหยุดเร็วถ้ายังถ้ายังมีแรงและกำลังอยู่นะคะ
ใช่ อ่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ยกนี่ยกตัวอย่างใครนะเอาดูพี่ลูกหมูดูพี่ลูกหมู
อืม
อืมเนาะ
พี่ลูกหมูจะเห็นป่ะพี่ลูกหมูจะเกษียณแล้วเด้อ
ค่ะ
รับเบี้ยแล้วนะพี่ลูกหมูอ่ะแล้วดูสิยังแบบ
อืม ยังทำงานนะแล้วก็สดใส
สวยพริ้งอยู่เลยอ่ะเออ
เนาะดูไม่ออกนี่ถ้าถ้าพี่ไม่บอกไม่รู้เลยนะว่าพี่ลูกหมูจะเกษียณแล้วเนี่ย
คิดว่าพี่ลูกหมูสี่สิบอ่ะสี่จีอ่ะ
จริง ไม่บอกพูดอายุตัวเอง
ใช่ไหม เออเห็นไหมเขายังเขายังทำเขายังแบบยังสนุกกับการทำงานยังอะไรใช่ไหมบิวเพราะเดี๋ยวพี่ลูกหมูก็จะมาพูดในเวทีของเราใช่ไหม
อืม ใช่ เดี๋ยวพี่ลูกหมูจะมาพูดวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม เดี๋ยวคุณผู้ฟังที่สนใจนะ โดยเฉพาะเรื่องของการวางแผนเกษียณเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเบรกหน้าจะเอาข้อมูลมาฝากกันนะ ว่าใครอยากมาเจอพี่ลูกหมูอยากมาวางแผนเกษียณเนี่ย
อืม
มีรายละเอียดยังไงเนาะ
อืม
ค่ะอืม
อืม เนี่ยเป็นตัวอย่างพอจีพูดเนี่ยพี่เห็นภาพพี่ลูกหมูเลยว่าเฮ้ยคนหกสิบแต่ยังแบบโอ้โห สมองยังแบบกระฉับกระเฉงอยู่อ่ะกลับมาเรื่องนี้ก่อน
ค่ะ
คือเราต้องยอมรับเลยเนาะเราเราอาจจะโหวงอาจจะเคว้งเคว้งคว้างก่อนวันแรกๆอาทิตย์แรกมันเคว้งแน่นอน
ค่ะ อืม
มันโหวงแน่นอนแต่ถ้าเราทำใจไว้ก่อนเราก็จะบรรเทาใช่ไหมจี
ถูกต้องนะคะแล้วจริงๆอ่ะคือจริงๆก็จะต้องวางแผนด้วยเหมือนกันนะวางแผนโดยดูตัวเองว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราตอนนี้คือเราต้องรับพอเรารับสภาพของเราได้แล้วอะค่ะเราก็ต้องรู้แล้วว่าเอ๊ะรายได้ของเราอะมันจะมาจากทางไหนบ้าง
อืม ค่ะ
นะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนเกษียณเนี่ยก็จะมีรายได้จากเอ่อเงินปันผลบ้างหรือว่ารายได้ข้าราชการก็จะมีรายได้จากบำนาญเนาะ
อืม
อืม
หรือว่าบางคนเนี่ยที่เก็บเงินเอาไว้ผ่านประกันก็จะมีพวกประกันบำนาญคือหรือว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรืออะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยค่ะที่เขาได้รับเนี่ยควรที่จะ
อืม
list ขึ้นมาแล้วดูซิว่ารายได้นั้นเนี่ยนะคะเพียงพอกับรายจ่ายหลักๆของเขาหรือเปล่า
ค่ะ
รายจ่ายหลักๆของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เกษียณเนี่ยก็จะมีเรื่องอาหารในการดูแลตัวเองเนาะ
อืม
อ่าไปสังสรรค์ช่วงแรกอายุหกสิบเนี่ยก็จะเออสังสรรค์เยอะหน่อยนึงมีแรงไปเที่ยวอ่ะมีค่าเที่ยวเนาะค่าสุขภาพนี่สำคัญมากเลย
อ่ะ อาเที่ยวนี่ใช่เพราะว่าเขามีเวลาแล้วไง
ใช่
ถูกแต่ก่อนแบบอยากไปเที่ยวต่างประเทศนานๆลาไม่ได้เนาะ
ลาไม่ได้
เออ
แต่เดี๋ยวนี้นี่คืออ่ะมีละอ่ะก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ที่ที่เยอะสำหรับเออคนที่เกษียณนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นค่าเดินทางนะคะ
ค่ะ อืม
อืม
อันนี้คือเป็นค่าใช้จ่ายหลักๆของคนที่เกษียณเนาะเราก็ดูซิว่ารายได้ที่จุนเจือเราเนี่ยเพียงพอไหม
ค่ะ อืม
อืม
ถ้าไม่เพียงพอเนี่ยค่ะเราลองดูซิว่าเอ๊ะมันจะปรับอะไรยังไงได้บ้างแต่ว่า
ค่ะ
อืม
อย่าลืมนะว่าพวกรายจ่ายของนอกจากรายจ่ายที่มันจะต้องดูแลตัวเองแล้วเนี่ยค่ะบางคนนี่ยังมีภาระอยู่เลยนะ
อืม บางคนยังมีลูกเนาะบางคนยังมีเอ่อ
ยังผ่อนบ้านไม่หมด อ่า
ภาระหนี้สินบางอย่างที่เคลียร์ไม่หมด ซึ่งจริงตามแผนหลักการเงินควรจะเคลียร์ให้หมดเนาะคุณจี๊ด อ่ะ แต่ว่านี่มันเลยจุดมาละ อ่ะ เรายังเคลียร์ไม่หมด มันยังมีอยู่อะไรเงี้ยใช่ไหมก็ต้องดู
ใช่ใช่ ใช่ก็ต้องดูเอามานั่งกลางกันดูเลยว่าเออภาระหนี้สินพวกนี้อันไหนบ้างที่จำเป็นและอันไหนบ้างที่ไม่จำเป็นถ้า
อืม ค่ะ อืม
อืม
ไม่จำเป็นเนี่ยจัดการมันออกไปได้ดีไหมอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่ยังต้องส่งลูกเรียนหนังสืออยู่ซึ่งสมัยนี้พ่อแม่นี่เออเยอะนะที่เกษียณแล้วแต่ว่าลูกยังเรียนใกล้จะจบแล้วแต่ว่ายังไม่จบอย่างเงี้ยนะคะก็
อืม
อืม
จะมีการกันเงินเอาไว้นะคะคือ คือพวกนี้นะคะพอเราดูว่าวางแผนเอาไว้ว่าเป็นอย่างดีแล้วว่าโอเคเนี่ยอ๋อมันจะมีค่าใช้จ่ายหลักๆเท่านี้นะค่าใช้จ่ายภาระอะไรที่เรายังมีอยู่หรือว่าอีเวนต์อะไรต่างๆในสองปีสามปีห้าปีข้างหน้าที่เราคิดว่าเราตั้งใจว่าเออเราจะเตรียมเอาไว้อย่างเช่นเออเดี๋ยวลูกแต่งงานต้องให้เงินนะหรืออะไรพวกนี้ค่ะพอพอเราเตรียมเอาไว้แล้วเราเอามาเทียบกับรายได้และทรัพย์สินที่เรามีนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
ถ้าเรามองแล้วว่าโอเครายได้หรือทรัพย์สินเนี่ยมันไม่น่าจะมันไม่น่าจะไปตอบโจทย์รายจ่ายที่เราคิดว่ามันจะหนึ่งสองสามสี่ที่เราคิดว่าเรา plan ว่าจะจ่ายนะคะ
อืม
เราก็ต้องวางแผนละอะไรตัดได้หรือว่ารายได้เนี่ยบางอย่างเนี่ยเราสามารถเพิ่มได้ไหมช่วงที่อายุยังช่วงเกษียณ
อืม
phase เนี่ยมันจะมีสาม phase เนาะช่วงอายุหกสิบ เจ็ดสิบแล้วก็แปดสิบ
ค่ะ
ช่วงอายุหกสิบถึงเจ็ดสิบเนี่ยยังมีแรงนะที่จะทำงานอยู่
อืม
นะคะความรู้ของเราเนี่ยยังใช้ประโยชน์ยังได้ยังยังได้อีกเยอะแยะเลยอะค่ะช่วงนี้เราอาจจะแบบเอองั้นเรายังหารายได้ใช่ยังหารายได้ต่อได้นะคะเดี๋ยวนี้องค์กรเยอะแยะเลยนะคะที่ให้โอกาสผู้ใหญ่ที่จะเข้ามาทำงานจริงๆอ่ะมันดีนะนอกจากได้ได้รายได้แล้วเนี่ยยังได้เอ่อไม่ต้องอยู่เฉยอะเพราะคนยิ่งอยู่เฉยยิ่งหง่อมนะ
อืม อืม
นะคะแล้วก็จะมีผลกับสุขภาพด้วย
ค่ะ
อืมอืมเนาะก็ยังได้อยู่หกสิบถึงเจ็ดสิบเพราะฉะนั้นถ้าใครเอ่ออยู่ในจุดนี้เราก็ยังเห็นหลายๆคนนะเป็นที่ปรึกษาบริษัท
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
เป็นอาจารย์
ใช่
เออ
ยุคหลังๆนี่เราเห็นคน
หลายๆอาชีพเลย
ใช่คนเกษียณแล้วยังทำงานต่อก็มีอีกเยอะแล้วก็องค์กรหน่วยงานต่างๆก็เปิดโอกาสเหมือนที่คุณจิบอกใช่ไหมคะเราก็ยังมีโอกาสในการที่จะสร้างรายได้ได้เหมือนกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญมันน่าจะเป็นการกางทุกอย่างออกมาเลยเนาะพี่การคุณจิใช่ไหมคะเออกางข้อมูลออกมา
ค่ะค่ะ ถูก ถูกค่ะ แล้วที่สำคัญสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าเราก็ต้องกางออกมาด้วยเนาะว่าทรัพย์สินมีอะไรนะคะทรัพย์สินนี่ก็จะแบ่งออกมาเป็นสองส่วนเนาะทรัพย์สินส่วนที่เป็นลงทุนเนี่ยนะที่เราเฝ้าเก็บเงินมาตั้งแต่ทำงานเนี่ยสะสมคือเราเปลี่ยนเปลี่ยนบทบาทละจากคนออมเงินมาเป็นผู้ใช้เงินละเราจะทำยังไงว่าให้เงินก้อนนี้มันหล่อเลี้ยงเราได้เพราะว่ารายได้ของเราเนี่ยมันก็จะมาจากส่วนนี้ด้วยเหมือนกันนะคะจากดอกผลจากเงินที่เราสะสมกันนะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะสมมติเราเกษียณปั้งมาคุณจีแล้วเรามีเงินก้อนเนี่ยให้คุณจีแนะนำผู้ที่เกษียณนะคุณจีจะแนะนำยังไงดีคะณวันนี้ทั้งในแง่ของการใช้แล้วก็การแบ่งไปให้มันต่อยอดเนาะเพราะว่าความน่ากลัวคือเราไม่รู้เราจะอยู่ไปถึงวันไหนอ่ะคุณจีใช่ไหมคะแต่ว่าโอกาสในการหารายได้มันน้อยลงละนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยก่อนอื่นเลยคือเราพอเราดูรู้แล้วเนาะว่าจะมีเงินก้อนเท่าไหร่อะไรยังไงเราดูเลยว่าจำนวนแต่ละจำนวนคือเงินก้อนมันต้องออกมาหลายทางมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นจากเอ่อกองทุนเอ่อกองทุนเกษียณพวกเอ่อบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือว่าเป็นพวกเอ่อเงินเงินคืนประกันหรืออะไรก็แล้วแต่ก่อนอื่นเราต้องมานั่งดูก่อนว่าเงินเหล่านี้เนี่ยมัน
ค่ะ อืม
วางถูกที่ถูกทางไว้หรือยังนะคะถ้ายังไม่อยู่ในถูกที่ถูกทางหมายถึงว่าเอ๊ะอยู่ในสภาพคล่องมากเกินไปไหมมันก็จะทำให้ไม่เอ่อทำให้พอร์ตไม่โตมากเนี่ยนะคะเราก็จะมีการต้องมีการจัดพอร์ตให้มันเหมาะสมกับเรานะคะแต่โดยคำแนะนำหลักๆเลยนะคะแนะนำว่า
ค่ะ
ให้ลองดูก่อนว่าทรัพย์สินเป็นยังไงบ้างเราจัดพอร์ตนะคะอาจจะมาจัดพอร์ตว่าเป็นสามพอร์ตพอร์ตนึงเนี่ยเอาไว้เอ่อเก็บไว้ในสภาพคล่องนะคะใช้สำหรับ หนึ่งถึงสอง ปีเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้สถานการณ์การลงทุนเนี่ยผันผวนหมดเลยถ้าเกิดว่าเอาเงินทั้งหมดที่เราได้มาจากเกษียณเนี่ยเราไปใส่อยู่ในพอร์ตกองไว้อยู่ในพอร์ตพอร์ตเดียวแล้วลงทุนเนี่ยลงทุนทั้งหมดเลยเนี่ยแล้วถ้าเกิดอยู่ในช่วงที่ตลาดที่อย่างช่วงนี้ตลาดหุ้นนี่ลงมาเยอะอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะทำให้เราลำบากใจที่จะต้องถอนเงินลงทุนของเราที่มันขาดทุนอยู่เนี่ยเอามาใช้จ่ายนะคะเพราะฉะนั้นควรที่จะแบ่งพอร์ตนะคะพอร์ตพอร์ตแรกเนี่ยเป็นเอ่อเป็นสัตว์เอ่อเป็นพวกแบบออมทรัพย์หรือว่าเป็นพวก
อืม ค่ะ อืม
money market เลย
อืม
แล้วพอร์ตที่สองเนี่ยนะคะก็จะเป็นเพิ่มจำนวนหุ้นขึ้นมาหน่อยนึงนะคะพอร์ตที่
อืม
อืม
สองเนี่ยก็คือเอาไว้ใช้จ่ายในช่วงสักประมาณ สามถึงแปด ปีข้างหน้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้แล้วว่ามีระยะเวลาการลงทุนมากขึ้นเราสามารถเสี่ยงกับเงินมากขึ้นได้
อืม ค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็พอร์ตที่สามเนี่ยก็คือเงินที่เราวางแผนที่จะใช้แปดถึงแปดปีขึ้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะรู้แล้วอะค่ะว่าอ๋อเงินก้อนนี้เสี่ยงเพิ่มขึ้นมาได้อีกนะคะ
อืม
อืม
ค่ะแล้วเราก็จะสามารถวางสัดส่วนของเงินเนี่ยเอ่อให้ไปอยู่ในเอ่ออยู่ในหุ้นได้มากขึ้นนะ
ค่ะอ๋อ
คะ
ต้องแบ่งช่วงเวลาการใช้
คือจริงๆแล้วมันอยู่ที่เรื่องของการจัดพอร์ตเลยนะคะ
เออ
วาง
ค่ะ
อืมอืม
ค่ะแล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะอันนี้เป็นฝั่งของสินทรัพย์ลงทุนเนาะเราต้องวางแผนเรื่องของการถอนด้วยนะ
ค่ะ
นะคะว่าเอ๊ะตอนแรกที่เราที่จีบอกเนาะว่าจะต้องมีการวางแผนว่าเออรู้ว่ารายจ่ายของเราเดือนนึงมันเป็นเท่าไหร่
อืม
เนี่ยนะคะเวลาเราถอนเนี่ยนะคะมันไม่ควรที่จะมากเกินสามถึงเออประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ของเงินพอร์ตลงทุนทั้งหมดอะ
ค่ะ
คือถ้าเกิดสมมติมันมากเกินไปเนี่ยมันก็จะมีผลทำให้เงินลงทุนเองพอร์ตลงทุนของเราอะมันอยู่รอดหล่อเลี้ยงเราไปไม่ได้ไปจนถึงเกษียณ
อืม
นะคะจริงๆถ้าเกิดมันถ้าเกิดสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือเอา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 พอร์ตลงทุนเอ่อเอารายจ่ายตั้งแล้วก็หารด้วยหารด้วยพอร์ตลงทุนนะคะนะคะถ้าเกิดมันไม่เกิน
ค่ะ
สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือถือว่ากำลังดีถ้าเกิดเกิดถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแสดงว่ามันมีลุ้นละว่าเฮ้ยมันจะพอหรือไม่พออย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
นะคะค่ะแล้วก็ส่วนถัดไปเนี่ยมันก็จะมีพวกสินทรัพย์เอ่ออื่นๆอย่างเช่นพวกอสังหาริมทรัพย์บ้านเช่าเนาะเรามีรายได้จากค่าเช่าบ้านอะไรทั้งหลายแหละเอามา list ให้หมดก่อนนะคะว่าเรามีที่ไหนอะไรยังไงบ้างรวมถึงที่ดินอะไรด้วยพวกนี้การที่เรา list เอาไว้อะค่ะเราก็จะรู้ละว่าเอออันไหนที่เรายังมีภาระอยู่ภาระในการผ่อนอ่าหรือว่าอันไหนที่เรามีรายได้หรืออันไหนที่เราต้องการต้องการการดูแล
อืม
จะเป็นพิเศษอย่างเช่นแบบบ้านตามต่างจังหวัดแล้วเราปล่อยเช่าแล้วเอ๊ะถ้าเกิดสมมติมีการเปลี่ยนคนเช่าบ้านทีนี้เราก็ต้องเข้าไปทำความสะอาดเอ๊ะแล้วเราจะทำอย่างเงี้ยได้ไปจนถึงอายุเท่าไหร่
ค่ะ
นะคะถ้าเกิดเรามองแล้วว่าเอ้ยมันไม่ได้นะเราอาจจะมีการปรับแปลงเปลี่ยนแปลงทรัพย์สินเหล่านี้นะคะให้มาเป็นทรัพย์สินที่เออเราสามารถดูแลเองได้อย่างเช่นก็คือขายแล้วก็เอาไปเป็นสินทรัพย์การลงทุนไปซื้อกองอสังหาริมทรัพย์แทนไหมอะไรประมาณนี้
อืม
อืมอืม
ค่ะ
อืม เอาจริงๆ detail เยอะนะเนี่ย
ค่ะ
detail เยอะนะเนี่ยนี่ยังไม่หมดด้วยนะนี่ยังไม่หมด
ใช่ ประเด็นสำคัญคือเรื่องของการแจกแจงออกมาทั้งหมดเนาะทั้งในเรื่องของเงินก้อนรายรับเรามีอะไรบ้างรายจ่ายเรามีอะไรบ้างแล้วก็นำมาจัดพอร์ตแบบที่คุณจีบอกใช่ไหมคะพอร์ตที่หนึ่ง
อืม
ใช่ค่ะ
อันนี้เรื่องดูสภาพคล่องพอร์ตที่สองแต่ชอบที่ว่าเออเราจะต้องมาแจงอะว่าเงินก้อนนี้ใช้ในช่วงระยะเวลากี่ปีช่วงนี้ใช้ระยะเวลากี่ปีจะได้วางแผนการลงทุนได้ได้ถูกใช่ไหมคะสอดรับกับช่วงเวลาที่เราจะใช้เงินอืม
ใช่
ค่ะ
คือจริงๆสิ่งที่เป็นห่วงเนี่ยก็คือว่าเอ่อคนเราอะพอเกษียณมาจะรู้สึกว่าพอได้รับเงินก้อนมาเนี่ยนะคะจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเยอะอะ
ค่ะ
อืม
เออแล้วพอมันเงินมันเยอะฉันก็อยากจะแบบว่าใช้ชีวิตบ้าง
จับจ่าย
นะคะโอ้โหจับจ่าย
เออเออเออ
ซื้อรถใหม่ซื้อบ้านใหม่หรือว่าเอาให้ลูกให้หลานต้องอย่าลืมว่าไอ้เงินก้อนเนี้ยที่เรามองว่ามันเยอะเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันใช้อีกต้องหล่อเลี้ยงเราไปจนถึงแบบยี่สิบสามสิบปีเลยนะแล้วยิ่งสมัยนี้เนี่ยคนมีอายุยืนยืนยาวมากขึ้นเยอะเลยอะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่
อืม ค่ะ
อืม
ยคือคืออันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากนะ
ค่ะโอเคก็เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเนาะนี่มีคุณพึ่งเขาฝากมาเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเกษียณที่หกสิบนะคุณจีเขาบอกว่าปัจจุบันมีการ
อืมอืม
early เร็วขึ้นบริษัทเอกชนหลายแห่งก็เกษียณห้าสิบห้าปีนั่นหมายความว่าเรามีเวลาเพิ่มขึ้นมาอีกห้าปีละคุณจีใช่ไหมคะที่เราจะต้องใช้เงินในขณะที่การทำงานหลักเราหยุดด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าสำหรับคนเกษียณเร็วขึ้นมาอีกเนี่ยมันจะวางแผนต่างจากเดิมอะไรยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวฝากคุณจีไว้ช่วงช่วงหน้ามาคุยกันรวมถึงยังมีประเด็นอื่นๆด้วยถ้าใครที่มีคำถามน่าสนใจก็ฝากมาได้ใช่ไหมคะคุณจีพี่การค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่
โอเคช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ การวางแผนหลังเกษียณนะกับคุณจีเมื่อสักครู่เลยคุณจีให้แนวทางหลายเรื่องเลยทั้งต้องรู้ก่อนนะว่าเงินเราได้ช่องทางไหนเป็นเท่าไหร่นะแล้วก็มาวางแผนวางสัดส่วนเงินกันนะเดี๋ยวมาคุยกันต่อค่ะตอนนี้คุณจีกับพี่การอยู่กับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ่า
ค่ะ
อ่า
อ่ากลับมาอีกรอบกลับมาอีกรอบ
ค่ะ ค่ะ อ่า
จริงๆยังมีหัวข้อหนึ่งอ่ะที่พี่รู้สึกว่า บางคนอาจไม่ได้นึกถึงแต่บางคนก็ก็ก็เตรียมไว้แล้วแหละก็คือพอเราหกสิบขึ้นเนี่ย สิ่งที่มันตามมาคือ แพ็กเกจรับใครจะรับแพ็กเกจเล็กแพ็กเกจใหญ่เท่านั้นเองเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บจี
อืม ค่ะ ใช่ อันนี้น่ากลัวมาก
ของค่าอยู่ค่ายาค่าโรงพยาบาลค่าอาหารเสริมเนี่ยเออตรงนี้เราควรเราควรเตรียมตัวยังไงดี
ค่ะ
คือจริงๆอะถ้า perfect ที่สุดเลยนะคือมันควรจะเตรียมตัวตั้งแต่ก่อนเกษียณแล้วอะ
อืม
อืม
ก็คือเตรียมตัวทำประกันสุขภาพเอาไว้นะคะเช็คดูเลยว่าไลฟ์สไตล์ของตัวเราเองเนี่ยถ้าเราไม่สบายเราหาหมอเราจะไปหาที่ไหนนะคะค่ะเราก็ทำประกันให้เพียงพอนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยช่วงที่ช่วงที่ก่อนเกษียณหรือช่วงที่เรายังแข็งแรงอยู่อะค่ะเวลาเราทำประกันเนี่ยเราก็จะไม่ไม่โดนยกเว้นโรคที่เป็นมาก่อนแล้วนะคะแต่และในขณะเดียวกันเนี่ยนอกจากทำประกันแล้วเนี่ยก็ควรที่จะเตรียมเงินเอาไว้จ่ายเบี้ย
ค่ะ
ประกันสุขภาพที่ของเราเองในอนาคตด้วยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันเบี้ยขึ้นตามอายุนะคะแต่ว่าถึงว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยไอการที่เราทำอันนี้คือ perfect case เนาะเออเราก็จะรู้อะว่าเงินที่เราจะต้องเตรียมเตรียมเอาไว้สำหรับการจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพมันเยอะมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงคือเราเตรียมได้ไงเพราะเรารู้ว่าจำนวนมันเป็นเท่าไหร่แต่ถ้ากลับกันอะเราไม่ได้ทำประกันสุขภาพเอาไว้อะค่ะหรือว่าเราไม่ได้มีสวัสดิการอะไรที่มันรองรับนะคะมันเป็นเหมือนกับเหมือนเป็นค่าใช้จ่ายที่เราไม่รู้ล่วงล่วงหน้าเลยแล้วมันก็จะมีผลกระทบกับพอร์ตลงทุนของเราค่อนข้างเยอะมากเลยด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ
ใช่นี่เนาะในเรื่องประกันสุขภาพนี่ต้องเนิ่นๆเลยเนาะ
อืม เพราะว่ามาทำตอนที่เราอายุ
โอ้นะคะ
หกสิบไม่ได้อืม
เยอะเนี่ยเบี้ยบางทีบางที่ก็ไม่รับด้วยนะคุณจีใช่ไหมคะเนี่ยมัน
ไม่ได้ถูก
ใช่ใช่ใช่แต่จริงๆสำหรับใครบางเอ่อเอ่อเอ่อบางท่านนะคะที่เกษียณอายุแล้วเนี่ยค่ะช่วงอายุหกสิบเอ่อช่วงสักประมาณช่วงหกสิบถึงเจ็ดสิบเนี่ย
เป็นปัญหาเลยอืม
มีหลายๆบริษัทประกันที่ยังรับอยู่นะจริงๆเบี้ยอาจจะแพงแพงหน่อยนึงแต่ว่าคือถึงยังไงเนี่ยก็ถ้าเราคิดว่าสุขภาพยังดีอยู่ยังสามารถทำได้อยู่ก็อยากจะให้ลองลองทำนะคะ
อืมเพราะว่า
ทำมากทำน้อยยังดีกว่าไม่มีเลยอะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าพี่ว่าเราได้ใช้แน่เนาะหลังหกสิบอ่ะก็ถึงบอกว่าใครจะรับแพ็กเกจใหญ่แพ็กเกจเล็กเท่านั้นเองถูกไหม
อืม อืม ใช่
คนพอถึงวัยนี้โรคภัยไข้เจ็บมันมาเยือนทุกคนอ่ะ
ความน่า
อืม
ค่ะค่ะ
กลัวที่สุดคือบางคนถ้าไม่ได้มีอะไรรองรับนะคุณจีพี่การแล้วเงินก้อนที่เก็บมาที่เราคิดว่ามากพอเวลาเจ็บป่วยนี่แป๊บเดียวเลยนะคะมันไปได้เร็วมาก
ใช่หายไปหมด
หายวับเลยแล้วบางทีหายวับแล้วเอาไม่อยู่ด้วย
ใช่ ค่ะ
ใช่ใช่นะคะค่ะหรือว่าถ้าเกิดใครที่มันทำไม่ได้แล้วจริงๆนะคะก็ควรที่จะตรวจสอบสิทธิ์ที่เรามีอยู่นะคะ
อืม
เนาะว่าแบบสิทธิ์บัตรทองหรือว่าสิทธิ์เอ่อประกันสังคมหรือสิทธิข้าราชการว่าถ้าเราป่วยจริงๆแล้วเนี่ยเรามีสิทธิ์มากน้อยแค่ไหนก็ที่จะรู้ว่าโอเคถ้าเกิดเราป่วยเรามีสิทธิ์เบิกเท่านี้นะแล้วเราจะได้เตรียมเงินเอาไว้ว่าโอเคการเงินเอาไว้เลยว่าอีกฝั่งหนึ่งที่เราบอกว่าโอเคเราได้รับแพ็กเกจมาเลยอันนี้เป็นจะเป็นกองสุขภาพของเราที่ว่าถ้าเกิดเราป่วยเนี่ยเราจะเอาอันนี้มาช่วยด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
เราเรียกอะไรดีสิทธิขั้นพื้นฐานนะในเรื่องของการรักษาพยาบาล
อืม ค่ะ ใช่นะเพราะฉะนั้น
ซึ่งเราจะมีทุกคนเพียงแต่เราจะไปเวไหนใช่ไหมอ่า
อืมถูกต้องค่ะ
ทองหรือว่าบัตรทองหรืออะไรใดๆก็ตาม
ใช่ค่ะ
ต้องเช็คถ้าไม่มีต้องเช็คถ้าไม่มีต้องเตรียมไว้เลย
อืม
ใช่นะคะคือจริงๆเนี่ยคืออย่าไปรอเช็คตอนที่เราป่วยอ่ะแล้วมันจะเตรียมอะไรไม่ทันไงถูกถ้าเกิดว่าเราแบบเออโอเคเช็คสิทธิ์ตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆหรือว่าดูซิถ้าเกิดว่าเรามีประกันสุขภาพอยู่เนี่ยก็ดูเลยว่าเอ๊ะสิทธิ์ที่เราเบิกได้เนี่ยมันเบิกได้จนถึงอายุเท่าไหร่เพราะบางคนเนี่ยไปผูกประกันสุขภาพแล้วไปผูกผิดนะ
อืม
ไปผูกกับพวกประกันเอ่อประกันหลักเป็นสะสมทรัพย์อย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่เคยรู้คือเข้าใจว่าตัวเองมีประกันสุขภาพมาโดยตลอดแล้วพอเอาครบยี่สิบปีเอาหกสิบพอดีตายละฉันทำประกันสุขภาพต่อไม่ได้อันนี้คือมันเหมือนเป็นระเบิดเวลาคือเพราะฉะนั้นคือต้องเช็คให้ดีอะค่ะว่าเออเราผูกประกันถูกไหมหรือว่าเออประกันที่เราคิดว่ามันมีเนี่ยอาจจะทำเมื่อแบบยี่สิบปีที่แล้วค่าห้องสามร้อยบาทซึ่งสมัยก่อนแต่สมัยนี้นี่โหค่าห้องสี่ห้าพันแล้วอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม อืม
ใช่
มันต้องมีการ revise อยู่เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้น
ท้ายที่สุดอ่ะจะต้องต้องมาดูไอ้ไอ้ไอ้สิ่งที่เราเตรียมไว้อัปเดตมันตลอด
อืม
ถูกถูก
ว่ามันเพียงพอหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ว่ามันหรือเปล่า
เพราะว่าบางทีแน่นอนว่าเงินเฟ้อเนี่ยเงินเฟ้อค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมากที่สุดนะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณจีถ้าใครที่กำลังวางแผนจะทำเรื่องของประกันสุขภาพอ่ะโดยเฉพาะไอ้วุฒิสี่สิบอัพสี่สิบบวกอย่างเงี้ยคุณจีจะให้คำแนะนำยังไงในการเทคนิคในการเลือกหรืออะไรเงี้ยให้มันสามารถ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
cover ครอบคลุมไปได้จนเราเกษียณและเราไหวด้วยในเรื่องของเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณจีคะ
เริ่มแรกเลยนะคะเราดูก่อนว่า สิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมีอยู่แค่ไหน
ค่ะ
นะคะประกันส่วนคืออย่าไปมองว่าโอเคเมื่อกี้ให้โจทย์มาว่าสี่สิบเนาะเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
สี่สิบเนี่ยก็จะยังมีเอ่อประกันกลุ่มของบริษัทที่ยังมีเอ่อที่ทำงานซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่ะอันนั้นมันเป็นประกันติดโต๊ะ
เอ่อที่ทำงาน ค่ะ อืม
เออถ้าเกิดเราไม่ได้ทำงานมันก็ไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยให้มองเฉพาะประกันสิ่งที่เรามีอยู่นะคะว่าเป็นของเรามีอยู่แค่ไหนแล้วดูซิไลฟ์สไตล์ของเราถ้าไม่สบายเราจะไป
อืม อืม อืม
เข้าโรงพยาบาลที่ไหนหาหมอที่ไหนแล้วมันต้องใช้ค่าห้องเท่าไหร่ค่ารักษาพยาบาลประมาณไหนนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วดูความเสี่ยงของตัวเราด้วยว่าโอเคดูญาติพี่น้องว่าเอ๊ะมีความเอ่อเอ่อคือเพราะว่าโรคพวกนี้มันก็จะมากับกรรมพันธุ์ด้วยนะคะอ่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่ะดูซิว่ามันส่วนต่างเนี่ยค่ะมันขาดแค่ไหนเพราะมันขาดพอเรารู้แล้วว่าอ๋อมันขาดแค่นี้นะเราก็ค่อยมาเลือกดูว่าเราควรที่จะทำประกันเป็นแพทย์แบบไหนอะไรยังไงซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นแบบมีก็เราต้องดูเป็นค่าห้องเนาะแต่สมัยนี้เนี่ยประกันเนี่ยดีขึ้นก็คือว่ามันเป็นแบบค่าใช้จ่ายเลยเดือนหนึ่งล้านสองล้านสามล้านแล้วแต่เลยนะคะอันนี้คือเราก็เอาข้อมูลทั้งหมดอะมานั่งดูซิแล้วก็ดูค่าเบี้ยว่าโอเคณปัจจุบันเราจ่ายเท่านี้แต่ว่าเราต้องขอดูข้อมูลด้วยเออแล้วถ้าเกิดไปเรื่อยๆอ่ะเพราะว่าประกันพวกนี้มันจะต้องอยู่กับเราไปจน
อืม
concept ของมันคือมันควรที่จะอยู่กับเราแล้วดูแลเราไปจนถึงอายุจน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 แก่เลยว่าง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะแล้วก็แต่เราก็ต้องจ่ายเบี้ยไปเรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูด้วยว่าเออ
ค่ะ
projection ของเบี้ยที่มันจะโตเนี่ยมันจะโตแค่ไหนอะไร
อืม
นะคะ
ค่ะ เพราะเบี้ยเขาจะถูกปรับขึ้นในทุก
ว่าค่ะ
ๆ กี่ปีนะคะคุณจี เราจะได้คำนวณเผื่อด้วยไงว่าถึงวันนั้นไปเรื่อย ๆ เนี่ยเราไหวไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะมีวิธีการคำนวณยังไงบ้างคะคุณจีคะ
อืม คือโดยปกติเนี่ยบริษัทประกันเขาจะมีเป็นตารางมาให้เลยนะคะว่าค่าเบี้ยเนี่ยในอนาคตมันจะเป็นเท่าไหร่นะคะโดยหลักๆนี่มันจะปรับทุกๆห้าปี
ค่ะ ค่ะ
ห้าปีปรับทีห้าปีปรับทีนะคะหรือถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์แต่แล้วโดยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นไปตามตารางที่ที่บริษัทประกันให้แต่ถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์ที่ว่าเอ่อค่าเงินเฟ้อหรือว่าอะไรทั้งหลายแหละที่ทำให้ค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลโดยองค์รวมอะทั้งหมดเนี่ยมันเปลี่ยนไปอะค่ะก็บริษัทประกันเขาก็มีโอกาสที่จะปรับขึ้นปรับขึ้นเบี้ยประกันนั้นด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม อืม
อืม
ค่ะแต่อย่างน้อยเนี่ยเรายังมี guideline ไงว่าอ๋อโอเคเราจะต้องเตรียมเงินไว้จำนวนเท่าไหร่เพื่อที่จะเอาไว้ใช้จ่ายค่าเบี้ยประกันสุขภาพของเราในอนาคตในอนาคตเราจะต้องคือจริงๆแล้วเนี่ยคือจริงก็จะพอเราทำประกันสุขภาพแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำเอ่อเหมือนแบบทำพอร์ตเพื่อที่จะเอ่อสร้างเงินลงทุนเพื่อที่เอาเตรียมเงินสำหรับเตรียมเงินก้อนนี้ค่ะสำหรับเอาไว้ใช้จ่ายจ่ายค่าเบี้ยประกันสุขภาพในอนาคตด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ
ต้องลองนึกภาพดูอะถ้าเกิดว่าตอนที่เราเกษียณแล้วไม่มีรายได้แล้วอะแต่ว่า
อืม
อืม
ค่าเบี้ยมันแบบเบี้ยนี่คือมันเป็นหลักแสนเลยนะคะ
คุณพูดมาดู เออ
ถ้าเราเกษียณ
ใช่มันเยอะ
เออ
ไปแล้วใช่ไหมถ้าเราอายุเยอะอืม
นะคะ อืมเพราะฉะนั้นคือเราต้องเตรียมนะคะแต่เดี๋ยวนี้มันก็จะมีเครื่องมืออะไรหลายๆอย่างนะคะที่เอามาช่วยอย่างเช่นพวกถ้าเกิดเราไปทำพวกประกันพวกการลงทุนมันก็สามารถวางแผนได้นะคะว่าโอเคงั้นจ่ายเบี้ยไปจนถึงอายุหกสิบแล้วหลังจากนั้นไม่จ่ายตอนนี้พอร์ตลงทุนแล้วแล้วระบบมันก็จะดึงเงินจากเอ่อเอ่อในมูลค่าของประกันพวกที่เอ่อมูลค่าของเบี้ยที่เราจ่ายไปแล้วล่วงหน้าเนี่ยค่ะมาจ่ายต่อค่ะอันนี้ค่ะมันเดี๋ยวมันมีเครื่องมือพวกนี้เข้ามาช่วยด้วยเหมือนกัน
อืม อืม ค่ะ
ซึ่งก็ช่วยได้
ใช่
ถูกใช่ค่ะ
อืมใช่
จริงๆประเด็นเรื่องสุขภาพก็มีการพูดกันเยอะมากเหมือนกันเนาะคุณคุณจีบางเคสก็จะมองว่าแล้วถ้าเราเก็บเงินไว้เอาไว้แบบเอ่อเป็นก้อนไม่หมดไปกับค่าประกันเอาไว้ดูแลตัวเองล่ะอันไหนเนี่ยมันจะอันนี้มากกว่ากันอะไรเงี้ยเพราะบางคนบอกเอ้ยก็จ่ายประกันไปแล้วก็โอ้จ่ายไปเยอะเลยนะถึงเวลาก็แบบไม่ได้ใช้หรือใช้น้อยมากหรืออะไรเงี้ยก็จะมีคนพูดเหมือนจะแบบ
อืม
self insurance เองอะไรเงี้ยประกันเก็บเงินไว้ประกันตัวเองอะไรเงี้ยค่ะคุณจี
เราเราเคยเราเคยคุยเรื่องนี้ไปแล้ว
เราเคยคุยเรื่องนี้เนาะคุณจี
เออ
ใช่ใช่เคยเคยเคยคุยเหมือนกันว่าเออจริงๆ
ใช่ไหมค่ะ
self insurance เนี่ยค่ะ มันคืออย่างที่บอกเนาะว่าค่ารักษาพยาบาลอ่ะ มันไม่มีเพดานเลยอ่ะเราไม่รู้ว่าเราจะป่วยอะไรแล้วเรา
อืม
ใช่
ไม่รู้ด้วยว่ามันจะเมื่อไหร่ไงนะคะ
อืม
ต่อต่อให้เรารู้เค้าโครงของครอบครัวเรา
ถ้าเกิดว่า
อืม
ถูกไหม
อืมอืม
เราก็ไม่มีทางรู้
ค่ะ
ใช่ใช่นะคะแล้วคือการที่เรา self insure นะคะถ้าเกิดเราโชคดีไม่ได้ป่วยเลยแล้วเงินก้อนที่เราเก็บเอาเก็บเก็บเอาไว้สำคัญเอาไว้สำหรับค่ารักษาพยาบาลอ่ะเราโชคดีเราไม่ป่วยแล้วเราค่อยไปป่วยตอนที่อายุเยอะๆเงินก้อนนั้นมันโตเรียบร้อยแล้วเอออันนี้มันอาจจะเป็นคำตอบที่ถูกสำหรับเขาก็ได้นะคะว่าเออ
อืม ค่ะ
self insure เนี่ยดีนะคะแต่กลับกันถ้าเกิดว่าเขาเพิ่งจะแบบสะสมเงินมาได้แบบแสนสองแสนเองอ่ะหรือว่าอาจจะเป็นหลักล้านก็ได้แล้วปึ้งป่วยเลยแล้วหายไปเลยเงินหลักล้านอ่ะโอเครักษาหายแล้วเอ่อช่วงที่เหลือเนี่ยในชีวิตเขาเขาจะทำยังไงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือการ
อืม ค่ะ
self insure เนี่ยสำหรับจีจียังให้คำตอบเดิมก็คือว่ามันเหมาะสำหรับคนที่มีเงินเยอะแบบไม่มีเพดานเหมือนกันด้วยเหมือนกันนะ <laughs> เพราะค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลไม่มีเพดานเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีเงินแบบจำนวนนึงที่มันไม่มีเพดานเนี่ยก็ก็เหมาะเหมาะเหมาะที่จะ
อืมมากๆจริงๆ อืม <chuckles> ค่ะ
self insure
ค่ะอืม
อืม อืมใช่ดูเป็นเคสเคสไปเนาะ
ใช่
ใช่ใช่
คือผมไม่ได้บอกว่าทุกคนเออ
อา
แต่สำหรับคนที่วางแผนที่หลังเกษียณแล้วเนี่ยนอกจากเรื่องของประกันสุขภาพที่จะต้องดูเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพอพูดถึงเรื่องประกันเนาะก็เลยนึกถึงพวกประกันอื่นๆด้วยนะคะเขาก็ควรที่จะนั่งดูด้วยนะว่าโอเคประกันที่มีอยู่เนี่ยนะคะที่ที่นอกเหนือจากประกันสุขภาพอย่างเช่นประกันสะสมทรัพย์หรือว่าประกันที่ทำความคุ้มครองชีวิตเนี่ยค่ะมีทุนอยู่เท่าไหร่อะไรยังไงควรที่จะมานั่งดูนะคะอันไหนยังมีภาระอยู่หรือว่าอันไหนกำลังจะมีเงินคืนนะคะ
อืม
ค่ะ
เราจะได้ทราบว่าอ๋อโอเคเรามีเงินคืนก้อนนี้เราจะมีเงินเพิ่มเข้ามานะเพื่อที่มาจุนเจือเอ่อชีวิตของเราในอนาคตแล้วเราจะวางแผนจัดการมันยังไงนะคะหรือว่าเอ่ออันไหนที่เรายังจะเก็บไว้เป็นมรดกให้กับลูกอย่างเงี้ยนะคะเอ๊ะผู้รับผลประโยชน์เช็คดูซิว่าเป็นไปตามสิ่งที่เรายังต้องการหรือเปล่า
ค่ะ อืมค่ะ
ท้ายที่ท้ายที่สุดเลยโดยรวมคือ ชีวิตหลังเกษียณก็เป็นอะไรที่ไม่ง่าย
อืม
ถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนถ้าเราไม่ได้วางแผนมาก่อนเพราะว่าเห็นไหมตั้งแต่เราคุยกันมามันมี
ใช่ ค่ะ
detail ที่ ยุบยับไปหมดเลยไม่ว่าจะในองศาของการลงทุนองศาองศาของการออมการจัดการความเสี่ยง
อืม
การการออกแบบไลฟ์สไตล์คือใช่ไหมจริง
มันต้องเกิดขึ้นก่อนเกษียณเนาะคุณจีถ้าเราแบบเกษียณแล้วมาขมวดกะว่าจะมาจัดการทุกอย่างเนี่ยมันเป็นอะไรที่ วุ่นยุ่งวุ่นวายพอ
ไม่ทัน
ใช่ใช่
สมควรเลยใช่ไหมคะ
มันจะเป็นเหมือนกับว่าคือถ้าเกิดเราเตรียมตัวเราเตรียมตัวมานะคะอืมคือคนที่เกษียณนะก็จะมีความสุขมากเลยอะเพราะว่ามันมีความสุขกับการใช้เงินอะ
อืม ค่ะ
เนาะคือที่เคย
ความมีความพร้อมเออ
ใช่มีความพร้อมอย่างที่เคยแบบว่ามีประสบการณ์เอ่ออยู่ต่างประเทศเนาะเคยทำงานแล้วก็เคยเห็นคนที่เกษียณอะเขาจะมีงานเฉลิมฉลองเลยอะพอเขาจะเกษียณปุ๊บนี่หืมแบบดีใจมากเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าอ๋อเขาเตรียมตัวมาดีเขาเก็บเงินมาเยอะแต่คือถ้าเกิดกลับกันเนี่ยค่ะเกิดเราคนคนนั้นไม่ได้เตรียมตัวมาคือจะแบบกลัวการเกษียณมากเลยอะเพราะว่าเฮ้ยถ้าเกิดฉันเกษียณไปได้หายแล้วฉันจะทำยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเอ่อการเอ่อวางแผนเกษียณนั้นมันควรที่จะเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆเพราะจริงๆมันเป็นเงินที่ก้อนใหญ่มากๆนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมโอเคอะ
อืม
แล้วคือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างเมื่อสักครู่เนี้ยมีถามเนาะว่าแบบเอ๊ะถ้าเกิดเกษียณเราต้องต้องถูกบังคับให้เกษียณตอนอายุห้าสิบห้าเลยอย่างเงี้ย
อืม
แล้วจะทำยังไงนะคะจริงๆคือมันก็กลับไปที่เหมือนเดิมคือเราก็ต้องดูว่าถ้าเกิดว่าเรามองแล้วว่าเงินที่เราได้รับแพ็กเกจมาหรือว่าเงินสะสมทั้งหลายแหล่เนี่ยมันไม่น่าจะพอนะ
ค่ะอา ค่ะ อืม เออค่ะ
นะคะ อ่าถ้ามันไม่น่าจะพอนะจริงๆอายุห้าสิบห้านี่มันยังไม่มันยังไม่เยอะเนาะ
อืมก็วางแผนทำงานต่อได้ค่ะ
อืมพูดถึงนี้คนอายุห้าสิบห้านี่แบบว่ามีเยอะนะที่เห็นว่าห้าสิบห้าแล้วยังไม่สะดวกแก่เลยหกสิบแล้วยังไม่สะดวกแก่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ คุณ ค่ะ
เออ
ก็แหละ
ต้องต้องวางแผนเร็ว
หาเราต้องแบบวางแผนแล้วก็เริ่มหารายได้อย่างอื่นค่ะ
ค่ะคุณจีค่ะ <chuckles> พอดีเวลาเราหมดค่ะคุณจีพี่การหนูกำลังคุย
<laughs>
เออ
สนุกเลยเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันอีกเนาะนี่เราพูดถึงเคสเรื่องของการเกษียณเร็วด้วยนะคะค่ะ
ได้ ได้ ได้ค่ะ
วันนี้เราสามคนต้องลาไปเลยขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะขอบคุณคุณจีด้วยนะคะ
อ่า ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ